ถ่ายไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ กินนมเสร็จนะ น้องไบค์ก็นอนเลยดูท่าเขาโอ้โหนอนเลย นอนเลย เบาดำๆ <laughs> น่าตลก นอนเลยครับ ไปนอนเลยนี่ตูดนี่ตูดหางหายหางเก็บไปแล้วแล้วนี่เป็นปีกของชูก้า ริ้วริ้วเนี่ยเป็นทั้งผืดมัน นี่มือเล็กๆอันนี้หน้านะ จับโฟกัสไม่ได้เลย เอ๋จะโฟกัสใหม่ น้องใบหมูอ้วนดูหน้าดูหน้าโอ้โห หลับสนิทเลยหลับปะแกล้งหลับปะดิ บายครับ จะโฟกัส บายครับ อยู่ลูกตาไหมบายค่ะดูดู หนูเป็นเด็กน้อยตัวนิดนึงเอง ดูทำเสียงเจ็บดูตาดูตาแววตาเห็นแววตาเห็นไหม เอ๊ะพอแล้วนะ หนูคือน้องไบค์ หันหลังหันหลัง วนไหมล่ะดูเกาะดูเกาะดูมือที่เกาะดูเท้าเกาะเกาะเกาะโอ้โหเกาะ